บัฟดาร์กแล้วมันรีเจนให้
เออ
โทนไม่เคลียร์ต่อ อันนี้ไง
ฟิล์มฟิล์มมานี่ฟิล์มมานี่ฟิล์มมานี่
เยอะไปครับ
กำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไป
นี่ไงเอาไอ้เฮียนี่ไม่เอานู่น ไอ้ฟิกเกอร์มันฟิกเกอร์มันฟิกเกอร์
เสียงขำ
โถมเยอะมันโถมเยอะโถมย่างเยอะไอ้เฮียแม่งแบบแม่งแบบลงเซตลงเซตหมวกเลยอ่ะ
เอ้ยปิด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 
แม่งถาโถมแม่งถาโถมแม่งมาเติมแม่งมากันเติมเอาดิเอาดิ
เสียงขำ
อะไรวะ
เย้
ตันเกินในตันมึงก็เกินไปว่ะ เฮียกันหนักกันแต่กันว่าแค่มามันง่าย ขำขำติดตลกนะติดตลก
เสียง
เฮ้ยเป็นกูกูใส่สุด เฮียมาดิ อาบอกคืออะไร I don't know
กูว่าแล้วเสียงขำเขาแล้ว
เฮ้ยเอา โอ้ลงไปนอนดิครับรอเฮียอะไรเออเออกูรอด ได้ได้สองบาร์เนี่ยสองบาร์ไปเอาบาร์ล่างเหรอ
ไม่ไหวแล้ว อืมไอ้เขาขำอย่างนั้นนั่นน่ะ
เฟ่สองตัวกูต้องออกทอยวะ
โดดได้นะตัน
คุณเก้าทีไอ้เฮียบาร์แตกสองทางแล้ว
อ่ะ
ตันไม่เข้าอ่ะ
ขอขอมังกรเล็กนะ
อิสลามอะลัยกุม ดักดีดัก เฮ้ยโอ้เตะใส่สุดใส่สุดอย่างเงี้ยใส่สุดไม่ต้องเสียโล่แล้ว
เฮ้ยโอ้เตะใส่สุดใส่สุดอย่างเงี้ยใส่สุดต้องเสียโลแล้ว
สุดเลยสุดเลย
สุดเลย
ครับ จับกูไปแดกวะเนี่ยไม่เอาวะเฮ้ยสปินว่ะเหี้ยได้สปินเฉยเลยคุ้มคุ้ม
จะฟิกเล่นได้นะครับ
เนี่ยโถมล่างเลยเออ ไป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 เฮ้ยใครไม่สุดไม่ใช่เราเข้าเลยเดี๋ยวกูรอ
มันจะจับกูนั่นไง
<laughs> เย้คุณคือผู้โชคดี อิสระไปเลยก็ รวมสองสยองขวัญเอาดิ นี่ไงโดดโอ้โหโดดพื้นอีกแล้วกูเห็น
โอ้โดดหลังโคตรสวย
พรวนดินพรวนดิน
เออสวย ไอ้เหี้ยรีเพย์เลยเมื่อกี้
โอ้ย
เอาดึงไปกินดิครับ
ไอ้เหี้ย
คุณคือผู้โชคดีดึงฉลากมาเจอเซอร์ไพรส์มาดาบักเกอร์
ตัวตายตัวแทนไม่ต้อง
วันเดอร์มันทำแอคอะกูบอกแล้ววันเดอร์แม่งแอคอะมันมันมันมีเม็ดส้มแล้วมันแอคอะ
ตายไม่ได้ไอ้สัตว์ในกองกูกดอยู่แล้วเพื่อน
ใช่เหรอวันเดอร์แม็กซุมเหรอ
เออวันเดอร์เม็ดส้ม
อ่า
โอ้อ่อนคือคล่องมาคล่องมา
เอ้าตีทำไม
อิสลามอะลัยกุม
โอ้ยโอ้ยเสียงขำโอ้ย
ยาฮู เฮ้ยเป็ด
แต่ละ
โถม
เฮ้ยเตะโดนนั่นน่ะก๊อฟอ่ะ
ตายนะไอ้เหี้ยตายจริงไฮยาเตะ
เอ้า
เสียโลแล้วเสียโลแล้ว
ทางโลแล้ว อยู่นู่นสามเลยอยู่นู่นสามเลยอยู่นู่นสามเลยรีบย้ายเลย
เล่นไม่ได้ว่ะเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ทีม
สวย
เหลือสามมันต้องเคลียร์กลางก่อน
เต็มพื้นเลยกู
เดี๋ยวปล่อยมังกรเดี๋ยวปล่อยมังกรเวฟเวฟเวฟหน้าเอาเวฟหน้าเอา
ฟิล์มฟิล์มอยู่ปีดล่างไหม รอรอเคลียร์ wave อ่าอ่า wave หน้า ครับเชฟ
อืมจะโดดซะหน่อย
ต้องดักอ่ะมาใครก็ได้มาเล่นดักกับน้องหน่อย
ดูวันเดอร์มันแอคเห็นว่ามันมีเมสโซมันแอคเห็น
ได้นะเหมือนเดิม
เฮ้ยเคลียร์ลึกจัดเลยเคลียร์ลึกจัดเลย
ว่ามันมาเคลียร์หน้าป้อมเราเป็นไง
อุ้ยเฮียกูนึกว่ารูปโทนโดนมาดิ
โอ้สวย
เฮ้ยกูกู
กูรอดนะกูได้โทนมา
เฮ้ยปล่อยกลางเถอะปล่อยกลางเถอะไม่มีเลือดป่ะ ไปไฮเตะเราเชื่อนายไปเลยโปเกมอน
เล่นได้เล่นได้เลย
ฟิกเกอร์นะที่แรกอะ
เดี๋ยวคุณให้บิดไปโป้งมันตายหมดมันตายหมด เออเอ้ยคีล่า
อะไรวะ
สวยลูกทีมทำดีน้องทำดีน้องหลุย ไอ้ฟิล์มโดดพื้น
กูไม่ได้โดดเพื่อนกูยังไม่ได้โดดใจเย็น
อะไร
เชี่ยหลอนจัดหลอนจัด
มันเหลือตัวเดียว เหลือดีหลักตัวเดียวไปเลยอิสลามไม่ได้กู
สีอะไร
กูขำเสียงหัวเราะว่ะ
สีอะไร
เอ้ย the body ever something something in the bus.